คำใหญ่ให้ลูกกินได้บ่ แม่ว่าติดไว้ข้างนอกก็ดี พี่น้องมันฟ้าวเด้อ ขออนุญาตติดไมค์ซะก่อน <laughs> มื้อใดก็ตี มื้อใดก็ตีกันได้กับไมค์แหม เออ ต้องใส่ซุ้มคอเสื้อซุ้มสีแล้วมันจั่งบ่ย่อย ว้าย เบิ่งผิดไปพี่น้อง มันตีลังกาลงสิแหม โอ้ บ่ได้ เบิ่งแม่สิเสียบเอา เอากินเลย กินเลย กินก่อนเลย อย่ายากนะแม่
บ่สวัสดี
สวัสดี เอาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ มาค่ะ อันนั้นกินก่อนแม่เลย ตำซั่วขนมเส้นอันฟันฝ่าพี่น้องเพ สดหอมดอง น้ำลายแตกทวนทวน
สดก่อน
แซ่บปะ กินก่อนแม่เลย กินก่อนแม่เลย แม่บ่ฟ้าว <laughs> แม่จัดแจงเลย ใส่เสื้อตัวนี้หน่อยๆ บ่ได้เด้พี่น้อง โอ้ ใส่เสื้อตัวจังเสียข้องสิบ่ได้ ไม้มันจองลง คำว่าซื้อแพงก็วี่เข้าป่าแล้ว บ่ได้อ่อนซ้อนปานนั้น <laughs> ว่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่เหลือใจให้ แม่คือฮ้อนแท้ ฮ้อนบ่ อ่ะ ปั่นกัน เอาเลยลูก เอาเลย
ไคกว่ายามมื้อแลงอยู่ คันมื้อแลงนี่ฮ้อนกว่านี้
แม่นบ่ ตำขนมเส้น ทั้งเส้นยาวเส้นมุน ตำแม่ซ้ำใส่กันเลย แซ่บบ่นัด
แซ่บตลอดจ้า
คือบ่ใช่ปะ แม่ตำบ่เผ็ดให้นัดเลย อีตวนซาด รอเพิ่นกินบักพริกหลายมื้อแล้ว
มื้อนั้นนะ
คำใหญ่ให้ลูกกินได้บ่ จะแปลว่า แซ่บ
แซ่บ
แซ่บมาก แต่ว่าตำมันคือแซ่บเลย ตำคือเด็กน้อย
แม่มักกินเผ็ดบ่
หืม มัก
แม่ก็มักเลย คือบ่ตำเผ็ดบ่นี่
บ่แซ่บ
ก็แซ่บอยู่แต่ว่ามัน
บ่เผ็ด แม่ก็ย้านนัดแสบท้องแสบไส้พากินแต่บักพริกซุมื้อหลาย ฉันก็ย้านเธอป่วย เพราะแม่ต้องเฮ็ดงาน ไม่พูดไปหาหมอเลย <laughs> แม่ก็กายตายแล้วนะพี่น้อง กินซุมื้อ แม่มากินทั้งเถื่อแซ่บเลย
แม่นแซ่บ
อันนี้ผักปังค่ะพี่น้องเนี่ย ผักปังลวก
อยู่บ้านนั่นก็บ่กินเนี่ย
แม่ก็บ่กินจักเทื่อ กับแม่บ่รู้จักกินบ่เป็น แล้วลำบ่ได้พากิน เก็บเอาแต่อันหมากมันเอามาตำเลย
หอมดอง ปิ่มบ่
มันแม่นบ่เปิดไมค์ ลองลอง
เซาจัดฟันแล้วกินคำใหญ่ได้
แบบนั้น หงุดหลาย กินคำใหญ่แล้วนะ ลูกแม่ สวดลวดได้ไผได้แม่ ได้เสียชื่อแม่ <laughs> คนด่าแม่ไปแล้ว ค่อนประเทศแล้ว กินกุ้งบ่ได้พี่น้องค่ะแม่
กุ้งตัวใหญ่
ใหญ่
กินสามตัวก็อิ่ม
หน่อยเองนะ ตอนนั้นท่านได้มาใหญ่กว่านี้ บ่ แต่ว่าที่เนี่ย ขออีกจักหน่อยเด้อ จะฝากตัดด้วยกล่อง ว่าผู้ใดอยากซื้อกล่องให้เพิ่นติพี่น้อง <laughs> คือห่างกันค่ะ ฝากกินนะ เอ้า ปลาแซ่บนะ จริงๆ แม่มักจังซี่เด้
บ่
มักตำคือตำอนุบาล
คือเล็กน้อย
เออ แซ่บอยู่ แม่มักกินจังซี่ ขนมเส้น แต่ว่าก็แล้วแต่ฟีล แต่ว่ามื้อนี้เป็นอยากกินจังซี่ แม่เลยตำจังซี่ เด็กหญิงมัจจุการ เธออย่าเป็นฟงใส่ขาฉัน หญิง มาจะไปเที่ยวเที่ยวไป
บ่ทันได้ไปอยู่จ้า
บ่ทันได้ไปไสอยู่พี่น้อง บ่ว่างคักบ่ว่างแน่ ลูกมาหาบ่ได้ไปเที่ยวไสเลย ไปหยังดอกเที่ยวดูแล้วนะ ไปก็สิไปบ่อนเก่าหั่นล่ะ
แต่วินรถพ่อแมวเด้อ
เอ้ย แม่มีเงิน
โคตรเมา
แม่มีเงินก็แม่สิซื้อคันใหม่ดอกเนาะพี่น้อง